มันอยู่ข้างในด้วย
อืม อืม
อาจารย์ที่อาจารย์สอนไปเรื่องวัดไฟอะไรต่างๆบนบอร์ด ถ้าเป็นบอร์ดพวกที่มันมียี่ห้อ Dell พวก ASUS อะไรพวกนี้เหมือนกันไหม
อยู่ง่ายตรงนี้นี่ เราแค่ดันออก
หลักการเดียวกันหมดเลย
กด เรากดกดลงเหรอครับหรือว่ากดเข้าไปเฉย
เวลาที่เราจะหาไฟว่าไอ้นี่สวิตช์นี้ไฟอย่างนี้หลักการเดียวกันหมดเลย
นี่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 เห็นไหมนี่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 เราดันเนี้ยแค่นี้เอง ก็ได้
การ์ดจอ ถอด เอช ดี
ๆฮะสายท้ายก่อนอ๋อหรือสายแลนเนี่ย
ใช่
โอ้โห
เวลาเราถอดอะเรา
จำรูเสียบด้วย แน่นเหมือนกันนะ รูเสียบ
อ่า
หมดยัง
ดึงเสร็จเราเช็คอีกรอบว่ามีสายไหนที่ยังไม่ถอดไหม
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้สายติดพัดลมบอร์ดนะ มันก็อยู่กับบอร์ดแล้วตรงนี้
ถ้าไม่มีเช็คแล้วไม่มี ไขควงขันน็อตตัวบอร์ดออกมา
ไขควง
ไม่ว่าลืมกาแฟขึ้นแน่แน่ๆเลยอะ ไม่มาสักที
ไปซ่อมมอไซค์อยู่เปล่า
เฮ้ยมอไซค์เข้ามาแล้ว
แต่พังใหม่แล้วมั้ง
ตรงนี้ออกแล้วแต่มันติดตรงไหนให้ดู
ติดน็อตล็อกตัวนั้น
ถูก ก็ต้องไขใหม่
แล้วว่าไข
แล้วเราเราต้องค่อยๆดึง ไม่ใช่ว่าอยู่ปุ๊บมาหักเลยใช่ เรายกมันมีร่องให้แล้วเราจับบอร์ดขึ้นเอียงขึ้นแค่นี้เอง แล้วก็ค่อยๆยก ดึงสายค่อยๆยกขึ้นมาเลย แล้วก็ตรงเนี้ยจับจับได้เพราะว่าเขามีตัวล็อกให้อยู่แล้วแต่นี่ขามันหักไปข้างหนึ่ง
ใช่
ไม่เป็นไร ข้างในมีอะไรบ้าง
จำได้ด้วย เนี่ยสายเสียบ เราเราเราจะจำสายไอ้นี่ไม่ได้อย่างเดียว
ไม่ครับไอสายที่เหลือมันไม่ยากหรอกสายเสียบ
ไอ้ panel
power supply ไอสายเสียบไอเนี่ยอะไรนะ
power power restart
power power switch
relay ตัวเนี้ยตัวสำคัญ เอส ซี ดี อ่ะเราไปดูได้ก่อน นั่งพิจารณาเอา
ซึ่งถ้าสายตรงเนี้ย
เขาล็อกอยู่ล่าง
แต่ผมก็ not not free ไงก็เลยไม่ได้คิดอะไร พื้นมันเนียน อ่า
ยาก
ดึงออกมา ค่อยๆดึง จริงๆคนที่คนที่ถอดนะควรจะเป็นคนดึงด้วยก็ได้เลยก็ได้
ไม่ต้องรู้หรอก ดึงดีๆ
อ่าหัด
อย่า นี่
อันนี้
ติดมือน็อตด้วย
อืม ซีดีรอมเหรอ
ใช่ซีดีเรา
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้งมี
นะซีดีรอม
มี มีอยู่ไหมเดี๋ยว
บางเครื่องมีบางเครื่องไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วนะ
มันอยู่ที่รุ่นครับบางเครื่องบางเครื่องเขาก็มีซีรอมมาให้แต่บางเครื่องเขาก็มีซีรอมเลย
ไม่มี
อย่างบางแบบยุคสมัยใหม่ๆเนี่ยพวกไอ้เคสเคสแก้วพวกเนี้ยเคสกระจกพวกเนี้ย
ว่ะ
เขามาส่วนมากเขาจะไม่มีซีรอม
มันมันมันเลยยุคมาแล้วนะ
เอามาเอามาเอามาสวยครับเอามาตกแต่งเพื่อสวยงามไม่ใช่
ใช่
พวกสายเล่นอ่ะออกมาแล้ว เวลาใส่ อ่ะใส่คืน มาไงใส่คืนข้างใต้นั้น